ภาครัฐและภาคเอกชนจังหวัดตาก รวมน้ำใจคนตากไม่ทิ้งกัน แจกข้าวสารและไข่ไก่ 600 ชุด แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะ
นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วย นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตาก พระประสิทธิศิลคุณ รองเจ้าคณะจังหวัดตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายแพทย์เทียนชัยสุวรรณเพ็ญ อดีต สส.จังหวัดตาก นางจันทิราบวรรัตนสุภาเกษตร จังหวัดตาก กลุ่มข้าวอินทรีย์ตะลุกกลางทุ่ง และผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันแจกข้าวสารและไข่ไก่จำนวน 600 ชุด ให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 โครงการ รวมน้ำใจคนตากไม่ทิ้งกัน ณ บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองตาก โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจมาช่วยอำนวยความสะดวกและจัดแถวประชาชน เว้นระยะห่างกัน 1 เมตร ก่อนเข้ารับสิ่งของ เพื่อความปลอดภัยและเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย